สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ succulent บำบัดนะคะ วันนี้นะคะจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการเลี้ยงไม้อวบน้ำกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะก็คือมุมเล็กๆนะคะของไม้อวบน้ำที่บ้านนะคะ ที่จำเป็นจะต้องมาตั้งตรงนี้นะคะ ก็เนื่องจากว่าตรงนี้มีแสงแดดส่องถึงนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ ประมาณ 7 โมงนะคะ จนถึงประมาณเที่ยงครึ่งนะคะ เคยเอาไปวางไว้ตรงอื่นนะคะ ที่โดนแสงแดดน้อยกว่านี้นะคะ ก็ทำให้สีของใบอวบน้ำของเราเนี่ยมันไม่สวยนะคะ แล้วก็ฟอร์มเนี่ยนะคะ ใบมันจะไม่ห่อนะคะ ใบมันจะแบบว่าบานออกมาเลยนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนะคะก็เริ่มต้นนะคะจากการซื้อนะคะ ต้นเล็กๆมาแบบนี้ก่อนนะคะ เหมือนในภาพเลยนะคะ ก็เลี้ยงตายบ้างนะคะ รอดบ้างนะคะ ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พยายามศึกษาหาวิธีนะคะ ในเพจต่างๆมากขึ้น จนตอนนี้นะคะก็เริ่มเข้าใจนะคะไม้อวบน้ำมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถามว่าก็ยังมีที่เลี้ยงตายก็ยังมีนะคะ อาจจะมีพวกไม้นำเข้าบ้างนะคะ หรือว่าไม้ในเมืองไทยนะคะ เพราะว่าสภาพอากาศบ้านเรานะคะ เหมือนตรงเนี้ยจะเป็นภาคใต้นะคะ ก็ฝนตกบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แดดออกบ้างนะคะ ก็เลยค่อนข้างที่จะทำให้ไม้อวบน้ำเราอ่ะบางครั้งอาจจะทนไม่ได้หรืออาจจะเกิดราดำก็ได้นะคะ ฉะนั้นนะคะมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่จะมีไม้อวบน้ำของเรากลับดาวแม่นะคะ ส่วนในเรื่องของสูตรดินที่นะคะที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นดินแคคตัสนะคะ ปกติเลยนะคะ ที่เราซื้อตามร้านได้เลยนะคะ แล้วก็ ผสมหินภูเขาไฟนะคะ เบอร์เล็กเข้าไปเพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ ใส่เพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสกับสตาร์โกจีกันแมลงลงไปด้วยนะคะ สำหรับการรดน้ำให้ไม้อวบน้ำนะคะ จะรดในช่วงตอนเย็นนะคะ หรือหัวค่ำนะคะ เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยนะคะดินเนี่ยได้คลายความร้อนออกหมดแล้วนะคะ ฉะนั้นก็ควรจะรดในช่วงเย็นนะคะ หรือหัวค่ำนะคะ วิธีการรดน้ำนะคะก็คือจะใช้เป็น ขวดรดน้ำนะคะ โดยเฉพาะนะคะ เราก็รดไปที่โคนต้นนะคะของไม้อวบน้ำนะคะ โดยที่ไม่ให้โดนใบนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณสัก1 ทุ่ม 2 ทุ่มนะคะ เราอาจจะใช้สเปรย์นะคะ สเปรย์น้ำบนใบให้เขาสักนิดนึงนะคะ เพื่อเพิ่มความเย็นให้กับเขานะคะ เพราะว่าในช่วงกลางคืนเนี่ย ไม้อวบน้ำเนี่ยนะคะ ปากใบเขาจะเปิดนะคะ เขาก็จะได้รับน้ำไปอีกทางด้วยนะคะ ค่ะ ฉะนั้นก็พอสรุปได้นะคะว่าส่วนสำคัญในการเลี้ยงไม้อวบน้ำนะคะ 1ก็คือน้ำนะคะ ซึ่งเวลารดเนี่ยนะคะ ก็รดให้พอเหมาะนะคะ อาทิตย์ละครั้งก็พอนะคะ แล้วก็พยายามอย่าให้โดนใบเขานะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยพอเขาโดนแดด โดนแสงแดด โดนความร้อนเนี่ยใบเขาก็จะอาจจะไหม้ได้นะคะ หรือว่าอาจจะแบบเขาเรียกว่าตายนึ่งอะค่ะนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงคือเรื่องของแสงนะคะ ถ้าเกิดอยากจะให้เขามีรูปทรงที่สวยนะคะ แล้วก็มีสีของใบนะคะที่อ่อนหวานสวยงามนะคะ อย่างน้อยเราก็ควรที่จะต้องให้เขาโดนแดด โดนแสงแดดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโดนแดดทั้งวันแบบไม่ได้กรองแสงอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ถ้าโดนแดดทั้งวันนะคะ ก็ควรที่จะกรองแสงให้เขาด้วยสแลนนะคะ แต่ถ้าโดนแดดแค่เช้าจนถึงเที่ยงเหมือนอย่างของอันเนี้ยค่ะ ก็ไม่ต้องกรองแสงก็ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือที่ที่เราวางนะคะ ควรที่จะเป็นที่ที่นอกจากแสงแดดส่องถึงแล้วนะคะ ควรที่จะมีลมพัดด้วยนะคะ ถ้ามีลมพัดเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ต้องกรองแสงเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเย็นอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกับไม้อวบน้ำนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Succulent บำบัดค่ะ สวัสดีค่ะ